สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมา โปรมหามงคลนิดนึงครับ โปรเหมามงคลนะครับโปรเหมามงคล อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นแบบลงกรงไปรษณีย์ครับโลพาเลตเนาะเป็นกรงนะครับเป็นโปรของลงกรงนะผมพูดเงี้ยโปรของลงกรง นะครับโปรเหมามงคล ต้อนรับตรุษจีนนะครับก็คือ สามสิบต้นนะครับซื้อสามสิบต้น ซื้อสามสิบต้นส่งฟรีเออไม่ใช่ส่งฟรีสามสิบต้นค่าส่งแปดสิบแปดบาท ดูใกล้ๆอย่างนี้ โปรเหมามงคลครับโปรเหมามงคล ค่าส่งแปดสิบแปดบาทจัดส่งแบบลงกรงไปรษณีย์ไทยนะครับลงกรงไปรษณีย์ไทย โปรโมชั่นนี้นะครับโลพาเลตไปรษณีย์ไทยนะครับก็คือจะต้องซื้อ สามสิบต้นขึ้นไปนะครับสามสิบต้นเนาะ จะเป็นโปรของพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับโปรหมอนทองผมจะย้อนดูข้างหลังนี้ดูนิดนึงนะครับถอยให้ดูกว้างๆนะครับ ก็จะมี กิ่งข้างรุ่นสองร้อยบาทถุงเบอร์เก้านะครับ หมอนทองรุ่นสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็หมอนทองรุ่นสามร้อยห้าสิบบาทไซส์มันจะสูงกันไงเนาะ ขนาดเนี่ยผมก็คร่าวๆไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่สนใจคุณก็สั่งซื้อได้เลยเพราะค่าส่งแค่แปดสิบแปดบาทซื้อสามสิบต้นนะครับ ซื้อยี่สิบเก้าต้นค่าส่งตัดเต็มนะ
เนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้จะได้มากกว่าสามสิบต้น
ถ้าเป็นรุ่นนี้ใช่ไหมกิ่งข้างรุ่นสองร้อยบาทเนี่ยนะครับ รุ่นสองร้อยบาทเนี่ยนะไปได้มากกว่ามันได้เท่าไหร่กี่ต้น
เจ็ดสิบได้เจ็ดสิบต้นได้
ถ้าถ้ารุ่นนี้ถุงเบอร์เก้านะครับรุ่นสองร้อยเนี่ยไปได้ถึงเจ็ดสิบต้นนะครับ แล้วคุณจ่ายค่าต้นสมมติว่าจ่ายค่าต้นตั้งแต่สามสิบไปมันได้เจ็ดสิบต้นนะกองหนึ่ง ก็จ่ายว่าจ่ายไปเลยเจ็ดสิบต้น ต้นละสองร้อยค่าส่งแปดสิบแปดบาท แต่มันซื้อตั้งแต่สามสิบต้นนะ <coughs> แต่ถ้ารุ่นนี้อ่ะ รุ่นสองร้อยห้าสิบ
รุ่น รุ่นสองร้อยห้าสิบกับรุ่นสามร้อยห้าสิบใส่ได้กรงละสามสิบต้นค่ะเหมาจ่ายในราคาแปดสิบแปด
ก็จะได้ประมาณกรงละสามสิบต้นเพราะถุงเบอร์โตหน่อยนะครับถุงเบอร์โตหน่อยอ่ะ รุ่นสองร้อยห้าสิบสวยมากนะครับแล้วก็รุ่นสามร้อยห้าสิบบาทผมก็ยืนนี่ยืนยืนยืน นะครับก็ถือว่าสูงแล้วนะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนได้เนาะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเซนได้นะอันนี้ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับหยิบหยิบเอาเพอออกมา ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในเพจ อยู่ใน TikTok อยู่ใน YouTube Channel นะครับ ผมว่าอันนี้คุ้มมากเพราะเป็นโปรเหมามงคลครับเป็นโปรเหมามงคลนะ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะ อย่างคร่าวๆใครที่สนใจนะครับ คุณสั่งซื้อได้เลย อีกครั้งหนึ่งนะครับโปรเหมามงคลต้อนรับช่วงตรุษจีนโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนี้ ถึงสิ้นเดือนมกราเลยนะครับ ค่าส่งเพียงแปดสิบแปดบาทแต่ส่งแบบลงกรงไปรษณีย์นะครับ สามสิบต้นขึ้นไป ถ้าเป็นรุ่นสองร้อยถุงเบอร์เนี้ยนะครับถุงเบอร์เก้าเนี่ยถุงสองร้อยเนี่ยนะครับ ไปได้ถึงเจ็ดสิบต้นนะครับแต่รุ่นสองร้อยห้าสิบกับรุ่นสามร้อยห้าสิบ ไปได้สามสิบต้นนะครับสามสิบต้น ก็ลองดูนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับ เข้ามาดูมาเลือกมาชมกันได้นะครับเพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับอันนี้เป็นภาพที่ผมทำโพสต์ไว้นะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องดูว่ามันจะหมดก่อนหรือเปล่าที่เพื่อนสมาชิกจะซื้อหรือว่าคุณมีโอกาสที่จะซื้อได้เลยคุณซื้อได้เลย ยิ่งซื้อเร็วยิ่งซื้อก่อน นะครับ ไม้สวยก็ไปก่อนนะครับจริงๆไม้ผมสวยเยอะนะแต่สวยจัดจี๊ดอ่ะมันก็จะไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจ อ่า อ่าสัญญาณกลับมาแล้วครับ สองร้อยบาทสามสิบต้น ค่าส่งแปดสิบแปดบาทลงกงได้ถึงเจ็ดสิบต้นครับรุ่นนี้ อ่ะรุ่นสองร้อยเอาป้ายมาถือไหวไหม
รุ่นสองร้อยห้าสิบ
รุ่นสองร้อยห้าสิบ รุ่นสองร้อยห้าสิบ ได้สามสิบต้นครับค่าส่งแปดสิบแปดบาทนะ แล้วก็รุ่นสามร้อยห้าสิบระบบรากสมบูรณ์นะครับรุ่นสามร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งแปดสิบแปดบาทเช่นกันซื้อครบสามสิบต้นแบบลงกงไปรษณีย์ไทยนะครับใครที่สนใจจัดได้เลยกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับโปรโมชั่นที่ผมเปิดไว้วันนี้ก็คือวันที่หกเดือนหนึ่งปีหกหกครับวันศุกร์เที่ยงสี่นาทียี่สิบวินาที เบอร์โทรติดต่อของแอดมินผมให้เขาแจ้งเลย
ศูนย์หกสามหกห้าเจ็ดสี่เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ ศูนย์หกสามสี่ห้าเจ็ดสี่เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ไลน์ของเราคือแอด kingpandurian นะครับอ้อนิดนึงในไลน์นะครับระวังมิจฉาชีพ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีแค่สามบัญชีเท่านั้นครับหนึ่งบริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์สองวินัยล่ออ่อน และก็สามวรลักษณ์ล่ออ่อนเท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากบัญชีที่ผมแจ้งมาเป็นมิจฉาชีพแน่นอนคุณต้องระวังนะครับโปรโมชั่นมันคุ้มมันมันคุ้มค่าระวังมิจฉาชีพกันด้วย เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สนใจก็โทรมาได้เลยครับสอบถามรายละเอียดได้แอดคุยได้นะครับเรามีตัวตนจริงเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว กับโปรโมชั่นนี้นะครับ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ค่าส่งแปดสิบแปดบาทซื้อครบสามสิบต้น ค่าส่งแปดสิบแปดบาทเท่านั้นครับกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลน์นี้ครับสวัสดีครับ